ทีนี้ส่วนกระบวนการของการประกอบประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาจะเป็นมันพือวันนี้สาระน่ารู้จากกกตเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาฝากติดตามพร้อมๆกันในช่วงของกกตข้อบอกค่ะ
กกตขอบอกค่ะ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง ขั้นตอนการประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภา มีขั้นตอนการประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาอย่างไร ในเรื่องนี้ขอตอบว่า เมื่อกกต.ได้รับรายงานผลการนับคะแนนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับประเทศแล้ว ให้รอไว้ไม่น้อยกว่า ห้า วัน เมื่อพ้นระยะเวลาที่กำหนดแล้ว กกต.เห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้อง สุจริต และเที่ยงธรรม ให้ประกาศผลการเลือกในราชกิจจานุเบกษา โดยผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดในแต่ละกลุ่ม ลำดับที่ หนึ่งถึงสิบ เป็นผู้ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาของกลุ่มนั้นๆ และลำดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ของแต่ละกลุ่ม จะเป็นบัญชีสำรองของกลุ่มนั้นๆ พร้อมแจ้งให้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาทราบต่อไป แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ